สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ในที่สุดเราก็มีทั้งเสียงเกมและเสียงพูดอันหล่อเหลาของผมสักทีนะฮะ ก็ตอนนี้เราอยู่กับเกม Creativerse นะครับ เกมเดิม กับที่เราทดสอบระบบกันตอนแรกนะครับ โอเค ตอนนี้ไม่ใช่โลกเดิมแล้วนะฮะ โลกนี้เป็นโลกของบักหนางนะครับ ยืมโลกมันมานะครับ <laughs> เข้าไปยืมกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโลกนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าไปเล่นเลยนี่ ทุกท่านอาจจะคนที่ผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้อาจจะงงนะครับ ว่าทำของอย่างนี้มันทำยังไงนะ อะไรมันทำยังไง โอเค นะครับ เราก็จะมาเริ่มใหม่ไปพร้อมๆกันนะ ตัวที่ติดไฟได้แบบนี้นะครับ นี่จะเป็น monster ที่จะทำร้ายร่างกายเรานะครับ มันจะเป็น monster ศัตรูกับเราเลยนะ เราไม่ควรยุ่งกับมันนะครับ ถ้าเรายังไม่เทพพอนะครับ โอเค เริ่มมาก็เหมือน Minecraft นะครับ ขุดไม้ครับผม ไอที่เป็นอย่างนี้จะเป็นเถาวัลย์นะ เก็บมาได้นะครับ เอาไปทำคบไฟ ทำถุงมือใหม่นะครับ ได้นะ เก็บมาเลยมีประโยชน์นะ จัดว่าเด็ดนะครับ <laughs> เก็บมา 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 เริ่มมานี่จะต้องอัปเกรดถุงมือเราก่อนนะครับ โอเค กด Q นะครับ เป็นการเปิดช่อง craft นะครับ ถุงมือ อัปเกรดขึ้นมาครับ ถุงมือขึ้นมา โอเค ตอนนี้เราก็ได้ถุงมือใหม่แล้วนะครับ สังเกตที่ นะ สังเกตตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ถุงมือนะครับ ได้ถุงมือใหม่ละ ขั้นต่อไปก็ทำอาวุธนะ โอเค นี่ ตอนนี้เราก็มีดาบนะ เบื้องต้นจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวกโต๊ะเตอะอะไรนี่ก็ นะ แต่ก่อนอื่นเลย สังเกตเห็น นะ อาหาร อันนี้นี่ควรเก็บไว้เลยนะครับ ตัวนี้นี่จะเป็นสัตว์ที่ไม่ทำร้ายเรานะครับ แต่พอเราทำร้ายมันปุ๊บมันก็จะวิ่งหนีนะครับ โอเค ดูเห็ดนี่ต้องเก็บนะครับ เจอที่ไหนต้องเก็บเลยนะ เห็ดนี่จำเป็นมากนะครับ คลิกขวานี่สามารถกินแล้วเลือดเราจะเพิ่มนะ คนดังเล่นเยอะครับเกมนี้ นะ แล้วก็มาเล่นมั่งเผื่อเราจะดัง <laughs> เกี่ยวไหม ไม่น่าจะเกี่ยวนะ น่าจะอยู่ที่ความสามารถนะครับ โอเค เก็บเห็ดนะ ผมจะพยายามไม่พูดเร็วแล้วกันนะครับ เพราะว่า เวลาพูดเร็วนี่จะเป็นคนที่ พูดไม่ค่อยชัดนะ ไว้ง่าย ก็ให้ง่ายตัวไวๆนะครับ เกิดแถวๆป่านะ ส่วนใหญ่คนเราจะเกิดแถวๆป่านี่แหละ ไม่เคยเกิดไบโอมอื่นกันสักทีนะ เกิดแม่งอยู่แต่ป่านะครับ ติดป่าติดเขานะ ไม่ค่อยเห็นคนเกิดไบโอมแบบอยู่ดีไปเกิดหิมะเลยอย่างนี้ไม่ค่อยเจอนะ อยู่ดีไปเกิดป่าสนไม่ค่อยเจอ ส่วนใหญ่จะเกิดแต่แบบไบโอมอย่างเงี้ยนะ เป็นป่าปกติก่อน เกมนี้ตอนกลางคืนต้องบอกว่าเป็นอะไรที่โคตรมืดนะ มืดแบบมืดตึ๊บนะครับ โดยเฉพาะในถ้ำนี่เป็นอะไรที่โคตรจะมืดนะ แล้วไฟนี่ก็โคตรจะกากนะ ไฟระดับแรกๆนี่กากมากนะครับ โอเคครับการขุดหินนี่ ไม่แนะนำให้ลงไปในนั้นนะ แนะนำว่าควรดูจากข้างบนนี้ก่อนนะครับ อีกอย่างนึงก็คือที่เราต้องใช้คือถ่านนะแต่ถ่านเรายังไม่เจอเลยนะ ในเรื่องการหาถ่านเดี๋ยวสอนจากเซิร์ฟนู้นก็ได้มั้งนะ นี่สอนเบื้องต้นนะเบื้องต้น ถ่านนี่สามารถหาได้ตามสุมทุมพุ่มไม้ไม่ใช่นะลงเหมืองนะครับสามารถหาได้จากการลงไปในถ้ำนะ แล้วก็ดูดนะครับแต่เราจะไม่สามารถใช้ถุงมือดูดถ่านได้นะครับ นะแล้วก็หินบางพวกเรายังไม่สามารถดูดได้นะครับต้องอัปเกรดถุงมือเป็นอันนี้นะครับซึ่งก็ต้องใช้ดอกไม้ ดอกไม้ก็นะถ้าสังเกตเห็นนะฮะนั่นคือดอกไม้นะครับใช้ดอกไม้อันนั้นนะ เดี๋ยวดูก่อนใช้อะไรอีก ก็แผ่นไม้นี้โอเคเดี๋ยวแผ่นไม้นี้เราคงจะได้รู้กันว่าทำยังไงนะในการทำนี้ขึ้นมาก่อน นะครับโอเคเราจะ hold position ตรงนี้นะครับ นะฮะไอ้ไม้นั้นก็ทำแบบนี้ครับ นี่ครับก็จะได้ไม้ออกมาหินก็ทำมาด้วยนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นที่ต้องใช้มันนะครับในการทำ อุปกรณ์หาถ่านของเรานะครับเตาอบก็นี่ครับ bedrock นะเห็นไหมนี่คือ bedrock ครับ หิน bedrock ใช้ถุงมืออีกขั้นหนึ่งดูดนะครับ ก็ต้องทำกันก่อน นี่ก็ต้องใช้กระดูกนะพวกอะไรอย่างเงี้ยนี่คบไฟคบไฟก็เราจะนำคบไฟก่อน นะเบื้องต้นนี้ต้องสอนตลอดนะเพื่อให้ทุกคนได้รู้นะครับ ก็การปลดล็อกการ craft นะครับท่านก็ต้องหาเก็บวัสดุแปลกๆไปนะ ทุกครั้งที่เจอวัสดุแปลกๆนะควรเก็บไปเลยนะ โอเอเลี่ยนขอฆ่าหน่อยได้ไหม อยากไปโดน แหลกนิดนึงขออภัย นะครับฆ่าตายนี่อุปกรณ์ของที่ drop นะครับ โอเคเมื่อเราได้มาเราก็จะสามารถเรียนรู้การ craft ของใหม่ๆได้นะ โอเคตอนนี้มันยังไม่เรียนรู้นะโอเค มาดูอันนี้กันบ้างอันนี้คืออะไรอันนี้คือจุดเกิดนะครับ จุดเกิดเมื่อเราแปะไปตรงไหนนี่เราก็จะไปเกิดตรงนั้นได้นะเวลาเราตายเราก็จะมาเกิดที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ประโยชน์ของมันอีกอย่างนึงคือเวลาเราไปไกลๆหลงทางเราก็เห็น นะเราเห็นกากบาทเราก็ตามกากบาทมันเลยนะครับ แต่ถ้าคือแบบพอรู้แล้วว่ากากบาทอยู่ที่ไหนแต่แบบขี้เกียจเดินเนี่ยกดตัวทีครับผมแล้วกดตรง ชื่อเรานะครับ ท่านตั้งชื่อว่าอะไรท่านก็วับไปที่ชื่อนั้นนะฮะ เราสามารถวับไปของเพื่อนได้ด้วยนะเพราะเพื่อนเราก็จะมีนะครับ อันนี้นะครับเวลาเปิดเล่นกับเพื่อนนะฮะ เมื่อเราออกจากเซิร์ฟไปแล้วเพื่อนยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านสร้างไว้ท่านไม่อยากให้ใครมากวนใจก็ นะแบบเข้ามาอีกทีเอ้าทำไมบ้านกูเป็นอย่างนี้นะครับท่านก็แนะนำให้ล็อกรหัสไว้นะครับเหมือนที่ผมล็อกไว้นะ ผมเล่นกับแค่เพื่อนๆผมในกลุ่มนะครับ แต่ขอบอกว่าเจ้าของโลกที่ผมยืมเขานี่เขาไม่มีรหัสนะ <laughs> ไม่มีรหัสโลกที่ผม ทดสอบระบบตอนแรกนะครับ โอเคประมาณนี้ นี่ก็ทำแล้วนี่ก็ทำแล้วโอเค potion นี่ยังไม่ต้องนะอะไรพวกนี้ยังไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ของทุกอย่างสามารถหาได้ในเหมืองนะครับส่วนใหญ่จะหาได้จากในเหมือง โอเคเอาของมาปุ๊บ นี่ก็ นี่คือที่หาแร่นะครับ ถ่านนี่ วิธีการรู้อะไรเป็นถ่านที่ ต้องใช้อันนี้เครื่องนี้ขุดนะเอาเมาส์ไปชี้นะครับมันจะขึ้นเป็นสีฟ้านะอันนี้ขึ้นเป็นสีเขียวใช่ไหม อาจจะแยกได้คือมันจะขึ้นเป็นสีฟ้านะครับเราก็จะแยกออกนะ นี่คือคบไฟนะครับ ถ้าเข้าไปใกล้ๆนี่เห็นหลอดไหมครับมันจะมีหลอดไฟขึ้นนะถ้าหลอดนี้ขึ้นเต็มเลือดเราจะลดนะครับเพราะว่าร้อนเกินนะ ร้อนจนเลือดลดนะครับอะไรประมาณนี้ นะ เดี๋ยวมีอะไรต้องทำอีก ลงเหมืองครับต่อไปคือการลงเหมืองล้วนๆลงเหมืองนี่เป็นอะไรที่ไม่อยากจะทำ แต่ก็ต้องทำไป เห็นถ้ำอยู่ นะเชือกแรกนี่ของข้างบนไม่ค่อยมีอะไรจำเป็นนะครับส่วนใหญ่ของจำเป็นอยู่แต่ในถ้ำนะครับ สังเกตนะโคตรมืด นี่ขนาดแปะไฟ โอ้โหมองไม่เห็นข้างล่างแล้วเนี่ย มืดมากนะฮะ ไม่ค่อยอยากจะอัดคลิปแล้วลงถ้ำก็เพราะอย่างนี้นะครับโอเคนี่ไงถ่าน นะพอเจอถ่านปั๊บก็ให้ท่านเอา เจ้าอันนี้ออกมา เห็นที่วิ่งวิ่งตะกี้ไหมครับนั่นคือ monster พิเศษนะฮะเนี่ยที่วิ่งวิ่งขึ้นตรงกลางนี่คือ monster พิเศษนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตอนนี้ดูดไม่ได้ละเราต้องใช้ถ่านนะครับซึ่งถ่านถ้าเราใช้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยจะได้ออกมา6ก้อนใช่ไหม นะจะได้6ก้อนก็จะพออยู่นะครับ งั้นระหว่างนี้เราขึ้นไปทำอะไรข้างบนก่อนก็ได้นะ ครับตอนกลางคืนนี่เป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับ พวก monster ที่โหดนะก็จะมีเอเลี่ยนตัวใหญ่ที่เราฟันมันตายไปตอนแรกแล้วก็ปูนะครับที่เหลือก็น่าจะพอสู้ได้เนี่ย นะแต่ท่านต้องเรียนรู้วิธีการสู้ก่อนนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ขี้ๆนะครับมันก็โหดใช้ได้นะฮะมันตีแล้วมันตีเจ็บเอาเรื่องนะครับ นะตีเฮ้ย มันอยู่ไหนวะ จะบอกนะบนต้นไม้อ่ะ ผมได้ยินเสียงมันครับไอ้ monster พิเศษอ่ะ ได้ยินตอนยืนอยู่นี้แสดงมันต้องอยู่เหนือหัวเรานะครับ หมูไม่เกี่ยว หมูนี่เป็น monster ที่จะฆ่าเราเนี่ยมันต้องอยู่บนต้นไม้แถวๆเนี้ยนะสัญญาณมันอยู่แถวๆนี้ นะครับ โอเคครับ part แรกก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ เอาไว้เดี๋ยวมาต่อ part หน้ากันนะครับโอเคครับผมการหาธงหาฐานนะครับผมครับของอะไรเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยว part หน้าเรากลับไปสู่โลกปัจจุบันกันเลยการจับสัตว์ก็ ถ้าท่านไปดูของคนอื่นก็น่าจะโอเคนะผมไม่จำเป็นต้องสอนหรอกมั้งเนาะคนดังๆเขาก็มีกันเยอะแยะนะครับท่านก็ลองไปศึกษาเอาดู นะแต่ถ้าอยากจะให้ผมเป็นคนทำให้ดูก็ลองคอมเมนต์ไว้แล้วครับผมก็จะอธิบายให้อย่างละเอียดเลยนะ โอเคครับผมก็สำหรับ Creativerse ใน part แรกก็คงต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็หวังว่าระบบเสียงจะโอเคนะมีทั้งเสียงเกมและเสียงพูดนะครับ โอเคครับผมก็อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์นะ แล้วก็ถ้าอยากดูคลิปใหม่ๆกดติดตามไว้นะครับถ้าอยากให้เพื่อนดูก็แค่กดแชร์นะครับไม่มีอะไรยากนะโอเคครับเจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้กับผม NayZo ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ yeah.